สวัสดีครับโตเต อี พี นี้เราไปซัปโปโรแล้วกลับมาโอซาก้า มาแล้วครับก่อนขึ้นเครื่องต้องมาแวะหาเครื่องดื่มก่อนนะผมที่ Miracle เรานะครับใครจะรับประทานอาหารไปก็ไม่สนนะครับผมมุ่งตรงอย่างเดียวครับตู้เบียร์ครับผมครับ ซัดเบียร์ก่อนแล้วก็ตามด้วย sparkling wine ครับผสมกันไปผสมกันมาครับผม
เอาตัวไปแค่แก้ม
เอาเด็
กับแก้มของมือถือเรา <laughs> ทำไมว่าอยู่บ้านไม่มีกินเหรออย่างเงี้ย ฮะ งงนะ อยู่บ้านไม่มีให้กินเหรอ
วอดก้าก็แบบ
เอาดิลองดิ
เดี๋ยวผสมให้แล้ว เลย
มีเทด้วยไม่ใช่ที่สั่งนี่ไม่ใช่เลยนะเดี๋ยวนี้วางไว้นี่เรายกไปทั้งโหลเลย
มุกตลกคณะตับตุนนะครับ ก็จัดกันไปหอมปากหอมคอนะครับขึ้นเครื่องจะได้นอนหลับฝันดีนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ซัปโปโรนะครับผมเช้านี้ลงเครื่องมาไม่พูดล่ำทำเพลงเข้า Family Mart เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ละน่าจะเช้าไปเหมือนเดิมครับหาข้าวกล่องที่ Family Mart กินก่อนนะครับผมรองท้องครับแผนแรกเราจะไปที่ Red Shikosu Ice Festival นะครับผม แล้วก็มาถึงแล้วนะครับวันนี้ ยอมรับเลยไม่ได้เข้างานครับผม เพราะว่าอากาศหนาวมากพวกผมเตรียมตัวไม่ทันครับ เลยเก็บบรรยากาศมาฝากจากเว็บไซต์เอานะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับรอบหน้าเตรียมตัวดีๆแล้วแวะมาใหม่ครับ แล้วก็downtown มาสู่ซูซูกิโนะนะครับผมเราพักกันย่านนี้นะครับที่โรงแรมคอมฟอร์ตนะครับ อากาศหนาวแบบนี้นะครับต้องหาราเมงกินครับ พวกเราก็เดินหากันไปเรื่อยครับในตอกราเมงก็แล้วดูร้านไหนก็แล้วบังเอิญมาเจอร้านนี้นะครับผมก็เลยเข้าไปดูครับ อร่อยจริงครับร้านนี้ครับจำชื่อร้านไม่ได้ด้วยครับถัดมาอีกวันหนึ่งอยากจะมากินซ้ำครับเดินหาร้านไม่เจอครับโคตรเซ็งเลยครับผม กินอิ่มๆเสร็จแล้วพวกเราก็มาเดินเล่นแถวเทศกาลน้ำแข็งครับย่านซูซูกิโนะนะครับผม เดินมาเรื่อยๆเห็นคนต่อแถวครับนึกว่าทำอะไรครับถ่ายรูปฟรีครับผมพวกเราก็ต่อแถวถ่ายรูปฟรีไปหนึ่งรูปรูปฟรีใบเท่ากระปิ๋วนะครับเราไม่ชอบครับก็เลยจัดรูปใหญ่มาครับหนึ่งใบครับผมเมื่อคืนเราเดินหาโซนที่เขาแข่งขันแกะสลักหิมะกันนะครับที่มีทีมไทยอยู่ด้วยนะครับหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับเลยแวะมาตอนเช้าเช้านี้ก็ยังไม่เจออีกครับ แผนต่อไปนะผมเรามารอรถเมล์เพื่อจะไปโรงเบียร์นะผมกินเบียร์ตอนนี้ครับบรรยากาศดีมากครับหิมะตกๆแบบนี้ ถึงแล้วโรงเบียร์ซัปโปโรนะครับถ้าต้องการชิมเบียร์มากดตู้นี้ก่อนนะครับผม ticket หนึ่งพัน บาทได้สามแก้วนะครับมีเบียร์สามแบบนะครับผมมี Black Label Classic ไคตากุชิเบียร์ครับสามแบบนะครับลองมาชิมกันได้ เราก็มาเจอจนได้ครับผลงานของคนไทยครับปีนี้ครับที่หนึ่งไม่ไหวฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สองก็พอนะครับผม วันต่อมาเรามาดูความสวยงามและโรแมนติกที่ริมคลองโอตารุกันนะครับระหว่างทางเราสองคนก็เสพบรรยากาศริมคลองกันมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีต่อนั่นเองครับแต่มาแวะถนนนี้ก่อนนะครับผมสไคมาชิฮอนโดริสตรีท เข้ามาในพิพิธภัณฑ์นะครับรีบย้ายกระเป๋ามาสะพายด้านหน้าเลยครับ กลัวเดินไปเดินมาไปเกี่ยวของเขาตกนี่ฮาเลยนะครับ ยืนเก่ง slow motion จนคอแห้งนะครับต้องมาแวะนี่ครับโอตารุเบียร์นะครับผมมาสั่งเบียร์กินดีกว่าครับบรรยากาศข้างในนี่ดีมากนะครับผม plan ต่อไปเราก็ออกจากซัปโปโรนะครับเพื่อไปต่อที่ฮาโกดาเตะนะครับผมนั่งรถไฟชิลๆจิบเบียร์เพลินๆไปครับ พอถึงฮาโกดาเตะก็ค่ำพอดีนะครับเราก็มาแวะที่โกดังอิฐแดงก่อนนะครับถ่ายรูปแชะๆแล้วก็มาหาอะไรกินที่ร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองนะครับตกแต่งร้านย้อนยุคทั้งข้างนอกข้างในนะครับได้ feel และบรรยากาศเหมือนนั่งกินร้านเบอร์เกอร์สมัยก่อนเลยนะครับผม พวกเราไม่รีรอครับจัดเบอร์เกอร์มาหนึ่งชุดพร้อมข้าวแกงกะหรี่ไก่ทอดนะครับ ทีเด็ดเสร็จแล้วเราก็ไปแวะชมเนินที่เรียกว่าโรแมนติกมากนะครับที่นี่ครับผมอาจิมันซากะ แป๊บๆเวลาที่ญี่ปุ่นก็ผ่านไปไวเหลือเกินนะครับ วันนี้ขอนั่งรถรางกลับโรงแรมก่อนนะครับผมพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน สวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้เราก็เดินทางมาที่ป้อมปราการรูปดาวนะครับ ดาวห้าแฉกนะครับผมป้อมโกเรียวคาคุนะครับ ขึ้นมาดูสวยงามมากนะครับอันนี้สร้างได้ยังไงวะเนี่ย เออ ใช้ได้เลยนะครับ พอเที่ยงก็เริ่มหิวแล้ว วันนี้เราจะไปกินซูชิที่บรรยากาศดีที่สุด ร้านซูชิคันทาโร่ที่อยู่ริมทะเลนี่เองนะครับผม ไม่พูดล่ำทำเพลงนะครับ กดสั่งจาก iPad โคตรง่ายเลยนะครับผม เราก็สั่งพวกเมนูเด็ดวันนี้หรือเมนูแนะนำนะครับผม บางทีมันก็ขึ้นมาให้เราดูนะครับ อยากกินอะไรก็สั่งนะครับ แต่ขาดไม่ได้ก็คือเบียร์นะครับผม ต้องมีเบียร์เท่านั้นมันถึงจะอยู่นะครับ กันเลี่ยนนะครับผมว่าจะกินอาสุจิปลาหลายครั้งแล้วครับ
ดูดิ ไม่ได้ไม่ได้กินยังไงอ่ะดูดิ
ไม่เคยกินครับวันนี้ก็เลยลองดูครับ
ยังไงวะ
ทำไมคิมมี่
เหมือนคิมมี่ไปหน่อย เอาเบียร์หรือเอาชาดีวะ
เบียร์ได้ไหมน้ำเปล่าร สชาติมันก็ได้อยู่นะครับ มันมันครีมครีมชีสชีส <laughs> แต่อย่างว่านะครับผมต้องตบด้วยเบียร์ครับผม กันเลี่ยน ถือว่าเป็นซูชิที่อร่อยมากนะครับ และบรรยากาศโคตรดีครับ วิวโคตรสวยเลยนะครับผม ลองคิดดูตอนกินแล้วมีหิมะตกแล้วตกตรงพื้นฟูๆแล้วจะสวยขนาดไหนครับ จากฮาโกดาเตะเรานั่งชินคันเซ็นไปที่จังหวัดอิวาเตะนะครับผม ไปอยู่ที่โมริโอกะซิตี้ ดูบรรยากาศซะก่อนนะครับ ไปถึงหิมะก็ตกปล่อยๆ ลมเย็นๆ เมืองนี้ก็แปลกครับ เป็นไงผมพาไปดู อันนี้เมืองโมริโอกะนี่โคตรเท่เลยครับผมเนี่ยเห็นเดินเดินอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม
นี่จะบนทางด่วน
เดินเดินเนี้ย อันนี้คือชั้น
ชั้นสองอะ
เขาเรียกผืนแผ่นดินชั้นที่สองนะ ไอ้รถที่วิ่งเนี่ยเหมือนทางด่วน แต่ข้างข้างบนมันมี ร้านมีตึกมีโรงแรมมีมีเมืองอ่ะ อีกเมืองนึง เออ ส่วนไอ้ข้างล่างก็เป็นอีกเมืองนึงดูดิ
ไม่มันก็เป็นมันก็เป็นถนนเหมือนกันอะ
มันก็เป็นถนนเหมือนกัน
สองชั้นอะ
ก็คือ สองชั้น เป็นเมืองสองชั้น เออ เมื่อกี้ออกจากโรงแรมมา เนี่ยโรงแรมตรงนี้ เดินเข้าโรงแรมจากชั้นสอง ผืนแผ่นดินชั้นที่สองนะ โอ้โห งงเลย งงเลยเนี่ยงงเลย อันนี้ที่ตกมาเนี่ยไม่ใช่ฝนนะเนี่ยหิมะ หิมะมันตกมาแบบโอ้โห จนมันละลายเป็นน้ำ ฝนเนี่ย หาเบียร์กินที่ Family Mart ช่วงที่กำลังเลือกเบียร์อยู่นะครับ ผมจะบอกว่าเมืองโมริโอกะมันน่าอยู่มากนะครับ พอตกกลางคืนก็เงียบกริบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านค้านักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเลยนะครับ พยากรณ์อากาศที่ญี่ปุ่นบอกว่ามีหิมะตก ตกจริงไม่จริงเดี๋ยวดูนะ อันนี้อยู่ในโรงแรม ลองเปิดม่านดู โอ้โห ว่าน่าจะใช่มั้ย
โอ้โหนี่นี่ก็เห็นแล้วนี่โอ้โหหนักมากเลย
โอ้โห
โอ้โห
ตก ตก
นี่ขนาดยังไม่เปิดหน้าต่างนะนี่
อันนี้ตกของจริงนี่ว่ะ
ดูดิ หนักมาก
ดูกูดิตอนแรกพยายามจะเปิดหน้าต่างครับ
ดูดิ
ไม่เปิดยังไง
แต่เปิดไม่เป็นโคตรกากเลยครับ ไม่รู้จะเปิดยังไงครับผม Good morning นะครับ เช้านี้เราเดินทางต่อกันไปที่โคอิวาอิฟาร์มนะครับ เราจะไปเที่ยวในฟาร์มนี้หนึ่งวันเต็มๆนะครับผม ในฟาร์มนี้มีอะไร เราต้องไปติดตาม อี พี หน้าแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอทิ้งท้ายแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่รอบหน้าครับผม สวัสดีครับ